สวัสดีครับ วันนี้จะมาดักปลาไหลนะ เหลือสองอันนี่แหละ หลังจากมีอยู่ห้าอันหายไปหมดแล้วนะ เหลือสองอันเนี่ย ใส่เหยื่อหอยไปแล้ว หมักหอยไว้แล้ว ทุบหอยใส่ไว้แล้ว เดี๋ยวเช้าจะมาดู ดักไว้แล้วก็เช้ามาเลาะนะ ตอนเช้าจะติดหรือเปล่า เหลือแค่สองอันครับ หมักหอยไว้อย่างดี ไปดูตอนเช้า จะติดหรือไม่ เหลือแค่สองอัน เหลือแค่สองอันครับ เดี๋ยวมาดูจะติดหรือไม่ติด โอเคครับ พอ มาดูที่หนักดักปลาไหลเนี่ย หลังจากมาดักไว้เมื่อวาน เมื่อวานผมมาดักไว้สองคัน หลังจากห้าคันน่ะ หาเจอสองคันน่ะ มาดักอะไรไว้ก็คือหายหมด ผมก็ไม่ได้ดักทิ้งไง เนี่ยพระมารื้อขึ้นหมดเลย มารื้อขึ้นผัก นี่นะ เฮ้ย หนักๆ นะครับ หนักๆ หลังจาก เหลืออีกคันหนึ่งครับ เฮ้ย ดูหนักๆนะ หนักๆอยู่นะ มาดูครับ ไม่น่าจะติดนะ เฮ้ย มองไม่เห็นนะ ได้แล้วครับ มีติดครับหนึ่งตัว หนึ่งตัว น่าจะตัวไม่ใหญ่ไม่หนักเท่าไหร่ มาดูครับ วิ่งกำแพงไปไง ดูนะครับ ไม่มี ไม่มีครับ อันนี้ปะ เฮ้ย บ่ติดบ่ ตัว โอ้ย สองตัวครับ ตัวเล็กสองตัว กำลังน่ากินครับ ตัวเล็กสองตัว ได้ตัวเล็กสองตัวครับ